เท้าชิด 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 ยืนให้ตรงไม่ต้องไปเขินเพื่อน
มะนาวเอาเสื้อออกจาก
คิดว่าตัวเองหล่อมากบอก
เอวตัวเองค่ะ เอา
อ่ะยืนตรง เตรียม เตรียม
มะนาวเอาวางไว้ข้างหลังค่ะลูก
ไหว้ผู้ใหญ่เตรียม เอาแบบสวยๆเด้อ เอาแบบสวยๆนะ ไม่ใช่เอามือแล้วอย่างนี้เด้อ เนี่ยเมื่อกี้อย่างนี้ก็มี เอาแบบเอามือขึ้นอย่างนี้แล้วก็โค้งไปแบบนี้ เข้าใจไหมคะ เออ อ่ะไหว้ผู้ใหญ่เตรียม ปฏิบัติ เงย เออ นับหนึ่งสองสามลูก มันถึงจะพร้อมกัน เพราะว่าถ้าหนูไม่นับ เอามือลง ถ้าอ่ะดูนะคะ เตรียม ปฏิบัติ หญิงไทยใจงามอ่ะปรบมือให้ครูหน่อย เตรียม เออ ดังได้ยินเสียงดัง มือน่ะอยู่อย่างนี้ มืออยู่อย่างนี้แล้วก็ย่ออย่างนี้ แล้วลองอยู่อย่างนี้สิค้างไว้สิ เออป.1ป.2สวยมากเลยผมมือให้ตัวเองหน่อยเร็วป.6ก็ไม่สวยหมดแต่เงือกงักเงือกงักอ่ะทีนี้พนมมือ เอามือไว้ ไหว้ผู้ใหญ่นะคะ ไหว้ผู้ใหญ่ พร้อมกับย่อลง แล้วก็นับหนึ่งสองสามแล้วก็ขึ้น เข้าใจนะคะ ไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้คุณครูนั่นแหละลูกพูดง่ายๆคือไหว้ผู้ใหญ่ ไม่ใช่พอเห็นผู้ใหญ่ก็ไหว้ผู้ใหญ่กำนันไม่ไหว้เด้อปฏิบัติหนึ่งสองสามขึ้น เตรียม เตรียม ปฏิบัติขึ้นผู้ชายปรบมือให้ผู้หญิงหน่อยอ่ะที่นี่ผู้หญิงนั่งลงพรีเซนเตอร์ เดี๋ยวครูให้ครูก้องเป็นพรีเซนเตอร์พวกหนูหันหน้ามาดูครูก้อง ดูนะคะค่ะ เตรียม ปฏิบัติ เออ สวยไหมปรบมือให้ครูก้องค่ะ เตรียม อย่าพึ่ง ผู้ชายคุณครูก้องบอกว่าไงคะ ให้เอามือชิด อย่างนี้ถูกไหม แล้วก้มลงพร้อมกับเอามือขึ้น อย่างนี้ถูกไหมคะ ใช่ไหมอ่ะเอาใหม่เตรียม ปฏิบัติ ขึ้น เออ ผู้ชายสวยมากเลย ปรบมือให้ผู้ชายหน่อย เนี่ยฝันหน้าแบบโชว์ถึงแล้วอะ อ้าว ทีนี้ไหว้ผู้ใหญ่ เตรียม ปฏิบัติ เงย ทำไมต้องให้ครูบอกเนาะ เอามือแนบลำตัว ถามว่าโอเคไหม เริ่มโอเคขึ้น มีอยู่สองคนนั้นนะลูก อ้อแอ ปฏิบัติ แบบนี้ เนี่ย แบบเนี้ย มีใครบ้าง ใครรู้ตัวบ้างว่าตัวเองทำแบบนี้ ใคร อ่ะ แบบนี้สวยไหมอ่ะ สวยไหม สวยไหมคะ อ้าว แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ อีกแบบหนึ่งนะ อีกแบบหนึ่งนะ มืออยู่ตรงอกใช่ไหม พอไหว้แล้วเป็นยังไง อย่างนี้ อันไหนสวย
อันนี้สวย
แล้วเลือกที่จะทำอันไหน
อันนี้
โอเค งั้นครูทำให้ดูแล้วนะ อ่ะ ทุกคนยืนตรง อนุเอ้ย
ต้องย่อไหมคะ
อย่าเพิ่งย่อยุ อย่าเพิ่งย่อ เอาแค่ก้มเฉยๆ ก้มเฉยๆ ไม่ต้องย่อ อ่ะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง อ่ะ ทีนี้ ไหว้ผู้ใหญ่ เตรียม เตรียม สอนครูด้วย เตรียมนะคะ เตรียมอยู่ตรงไหน ปฏิบัติ นับเท่าไหร่คะ นับเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม แล้วค่อยเงยขึ้น อ่ะ เอามือลง ไม่ถือว่าสวย ขี้เหร่มากเลย ไปคนละทิศคนละทางอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ เอาใหม่นะลูก เอาใหม่นะ ตอนนี้ผู้หญิงก็ไม่ต้องย่อ อย่าเพิ่งย่อ ผู้หญิงอย่าเพิ่งย่อ เพราะพอย่อปุ๊บ ครูจะสังเกตเลยผู้หญิงพอย่อ พอไหว้เสร็จ ใช่ไหม ใช่ไหม ใครชอบทำแบบนี้ ยกมือสิ ผู้หญิง ทุกคนเลย ห่วงสวยไม่เข้าเรื่อง ไอ้ที่จริงก็ไม่สวยเลย จะกราบพระ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่าง พอถึงเวลาผู้หญิงเด้อ พอไหว้เสร็จ ใช่ไหม